สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง JainRawiss นะ วันนี้เราจะมากันในเรื่องมูเตลูคือยังไง ก็คือเราจะมาแนะนำสถานที่มูเตลูในโตเกียว เผื่อใครอะไปเที่ยวโตเกียวใช่ไหมเหมือนเราไปเที่ยวฮ่องกงเราก็อยากจะมูไปเที่ยวประเทศไหนเราก็อยากจะมีการมูใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้น เราจะมาแนะนำสถานที่มู3สถานที่ในโตเกียวที่เราไปลองมาแล้ว คนรอบตัวเราไปลองมาแล้ว แล้วก็แบบปังมาก เพราะฉะนั้นก็ไปเริ่มกันเลยที่แรกอ่ะจะเป็นเกี่ยวกับความรักก่อนละกันอะเรื่องคือสถานที่เนี้ยเป็นที่ที่ติด top 10 ในเรื่องการไปขอความรักของแบบในหมู่วัยรุ่นชาวญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าเราไปขอเรื่องอื่นแต่ได้นะ ก็คือโตเกียวไดจิงกุนั่นเองที่เนี่ยคือเราแบบชอบมาก vibe คือดีมาก แนะนำมากเลยนะ ก็คือเครื่องรางสวยมาก เครื่องรางโดยเฉพาะแบบเรื่องเกี่ยวกับความรักหรือว่าเรื่องแบบความสุขเรื่องอะไรเงี้ย คือเครื่องรางทุกเรื่องอะสวยมากชอบมาก คือเราไปแล้วแบบถ้าเขามีออกใหม่เมื่อไหร่เราต้องไปเก็บต้องไปซื้อตลอด เพราะว่าเราแบบชอบเครื่องรางญี่ปุ่นมากใช่ไหม โดยเฉพาะวันนี้สวยมากจริงๆ แนะนำให้ทุกคนไปซื้อตัวที่เป็นเหมือนแบบ เกี่ยวกับความรักเป็นเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้ อันนี้คือสวยมากเราซื้อมาฝากเพื่อนสนิทด้วย แล้วก็ซื้อมาเก็บไว้เองด้วยเป็นอะไรที่ชอบมากๆ เราจะมาเล่าเรื่องที่เราไปขอมาได้ก่อน คือความจริงที่เนี่ยเขาขอกันเรื่องความรัก แต่ว่าเราอะไปเขียนเอ็มะ เราไปขอว่าตอนนั้นนะคือเราอยากหางานที่ญี่ปุ่นมากใช่ไหมเราก็เลยไปเขียนขอว่า ขอให้เราอะได้เจอเพื่อนคนญี่ปุ่นที่เข้ามาช่วยสนับสนุนในเรื่องการหางานที่ญี่ปุ่นด้วยเถิด แล้วพอเราไปเขียนขออันนั้นปุ๊บอะเราก็ไม่ได้คิดอะไร เย็นนั้นเราก็นั่งนึกๆเหมือนรุ่นพี่เคยบอกว่าให้ลองสอนภาษาญี่ปุ่น เอ้ยสอนภาษาไทยให้คนญี่ปุ่นดูไหนลองแอป Hello Talk ดูซิแล้วก็แบบเข้าไปเลยแล้วก็ไปพิมพ์เลยว่าเราสนใจสอนภาษาไทยให้คนญี่ปุ่นฟรีนะ มีใครอยากสนใจเรียนไหม แล้วก็มีพี่ผู้หญิงคนนึงทักมาหาเราเป็นคนญี่ปุ่น แล้วเราก็ตกลงนัดแนะกันว่าเดี๋ยวเราจะคุยกันวันนี้วันนี้นะปุ๊บแล้วหลังจากนั้นนะทุกๆวันคือเขาอะสอนภาษาญี่ปุ่นให้เรา15นาที เราอะสอนภาษาไทยให้เขา15นาที แล้วเขาอะก็คือช่วยเหลือเราเยอะมากทั้งแบบตอนเขียนเรซูเม่ทั้งตอนที่เราเขียนสคริปต์สัมภาษณ์ที่ญี่ปุ่นฝึกออกเสียงหรือว่าตอนที่เราแบบแข่งสุนทรพจน์ตอนที่เราไม่ว่าเราจะทำอะไรในญี่ปุ่นทุกๆความสำเร็จของเราอะเขาอะจะเป็นคนที่คอยมา support คอยอยู่เบื้องหลังคอยช่วยเราตลอดใช่ไหมจนถึงทุกวันนี้ปีครึ่งแล้วปีกว่าแล้วอะไรเงี้ยเราก็ยังคุยกันทุกวันอยู่วันละ15-30 นาทีก็คือ แนะนำมากเลยทุกคนโตเกียวไดจิงกุแล้วคือทุกครั้งก่อนที่เราจะสอบ JLPT อะเราจะต้องไปเขียนเอ็มมะว่าขอให้ผ่านขอให้ผ่าน ซึ่งอันเนี้ยเข้าใจแหละมันหนึ่งก็คือความพยายามด้วยแต่อีกหนึ่งส่วนนะมันอาจจะเป็นมันคือความพยายามบวกกับกำลังใจที่ได้จากการที่เราไปเขียนอะไรเงี้ยมันก็คือเหมือนส่งเสริมความมั่นใจส่งเสริมกำลังใจของเราก็ใครอยากลองไปขอเรื่องความรักหรือว่าเรื่องอื่นก็ไปลองกันได้นะโตเกียวไดจิงกุจ้าสถานที่2ความรักอีกแล้วเหรอก็คือ Imado-jinja ศาลเจ้าเนี้ยเป็นศาลเจ้าแมวที่ไปอยู่ในหนังเรื่องหมอขาโหดกับพยาบาลโขดหิน เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ ก็คือ แนะนำให้ไปซื้อเครื่องรางความรักที่เป็นรูปแมวเนาะ แล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซีโอมิกุจิที่เป็นความรักเป็นรูปแมว อันเนี้ยที่เนี้ยก็คือดังเรื่องการขอเรื่องความรักใช่ไหม เราอะแนะนำรุ่นพี่ไปว่าเนี่ยอันศาลเจ้าเนี้ยดังเรื่องความรักนะ แล้วก็มันมีอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ที่พี่เขาดูด้วยนะ แล้วพี่เขาก็ไปขอ แล้วก็ปังจริงทุกคน พี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันปังมากเลย มันแบบได้ผลอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งแต่ก็แล้วแต่คนด้วยแหละ มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตของเขาพอดีเนาะ แต่ว่ายังไงก็แนะนำให้ทุกคนลองไปตามรอยซีรีส์กันได้ แล้วก็ไปลองเสี่ยงโอมิกุจิไปซื้อเครื่องรางไปลองไหว้ดูเผื่อจะได้ผลเนาะ พักจากเรื่องรักๆมาเรื่องงานกันบ้าง ก็คือศาลเจ้าเนี้ยความจริงแล้วเขาดังเรื่องการไปขอพรในช่วงสอบของแบบในเด็กญี่ปุ่นใช่ไหม แต่ว่าในฐานะที่เราเป็นวัยทำงาน เราก็เลยไปขอเรื่องงาน ศาลเจ้าเนี้ยชื่อยูชิมะเทนมังกุ ก็คือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ มันเริ่มมาจากรุ่นพี่คนไทยของเราเนี่ยแหละ ที่หางานในญี่ปุ่นเหมือนกันน่ะ เขาว่าไปขอ เพราะว่าเพื่อนคนญี่ปุ่นเขาแนะนำมาอีกที แล้วพอเขาไปขอเขาก็ได้งานที่ญี่ปุ่นจริงๆ เขาก็เลยแนะนำมาให้เราไปลองขอดู ทีเนี้ยเราก็เลยไปลองขอ แต่เราก็ยังไม่รู้หรอกมันจะได้ไม่ได้ คือช่วงนั้นก็อยู่ในช่วงที่เราหาอยู่ แต่ว่าเราก็ได้พาพี่คนไทยอีกไปขอด้วย แล้วพี่เขาเหมือนกับทำงานฟรีแลนซ์อยู่ด้วยใช่ไหม เขาก็ไปขอแล้วเขาบอกพอไปขอแล้วแบบงานมันชุมมาก แบบงานเยอะขึ้นมาทันทีเลยในช่วงนั้นน่ะ จนเขาอะทำไม่ไหว เขาเลยต้องไปขอยกเลิกบอกว่าไม่ไหวแล้วพอก่อนนะคะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็คือมันได้ผล เราก็เลยหรือว่าเราอาจจะได้ผลแต่ต้องรอหน่อยก็ได้นะ แล้วสรุปเราก็ได้งานที่ญี่ปุ่น แต่ว่าก็เข้าใจแหละทุกคนมันคือปัจจัยของหลายๆอย่าง ทั้งแบบความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง หรือว่าแบบตัวเราเอง หรือว่าหลายๆเรื่องใช่ไหม แต่ว่ามันก็คือหนึ่งในกำลังใจของเรา เพราะฉะนั้นเราคิดว่าใครที่อยากจะลองขอพรเรื่องงานอะ ไปลองขอกันได้นะที่นี่ ก็จบไปแล้วสำหรับ3ศาลเจ้าที่เราแนะนำให้ลองไปขอพรดูในญี่ปุ่นนะทุกคน ก็คือเราไปลอง เขาเรียกว่าเช่าเหรอ เช่าเครื่องราง แล้วก็ไปลองเสี่ยงเซียมซีกันได้นะ เราชอบเข้าศาลเจ้าที่ญี่ปุ่นมากๆเลยไว้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเพิ่มอีก ซึ่งศาลเจ้าอื่นๆที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว เมจิจิงกุอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ เราจะไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้เนาะ เอาเป็นที่ที่ทุกคนน่าจะแบบอาจจะมีคนไม่รู้จักเยอะอะไรอย่างงี้ ก็ไปลองขอพรกันดูได้นะ เดี๋ยวไว้รอบหน้าที่เราจะไปญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าศาลเจ้าที่เราพูดมาเป็นยังไงบ้าง จะไปขอบคุณทุกสถานที่ศาลเจ้าที่เราไปขอพรมาด้วยเนาะ เพราะว่า เอาจริงๆที่ขอไปก็ได้มาแทบจะทุกอย่างเลย แล้วก็คิดด้วยแหละว่ามันก็เป็นหนึ่งในความพยายามของเรากับความช่วยเหลือของคนรอบข้างด้วยแหละ แต่ว่าเพื่อเสริมกำลังใจของตัวเราเองเนาะ ก็วันนี้ไปก่อนแหละ บ๊ายบาย